โอเคฮะ สวัสดีครับ วันนี้พบกับMr.Demomen TV นะฮะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่รู้ว่าเป็นเกมเก่านะ โอเคครับ เล่นเลยครับ นะครับ ก็ มันเหมือนเป็นเกมแนวระบายอารมณ์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่ ผมโหลดมาเล่นนะฮะ เขาเห็นว่ามัน <coughs> ดี นี่เป็นคลิปแรกนะฮะ หลังจากคลิปเปิดตัว นะ เผา ใจดูอะไรนักหนาฮะ อี อะไรวะ เผา ส่งเผา ส่งเผากระดาษอะไร กระดาษอะไร ส่งเผา อ้าว โอ้ เกมเหมือนแบบผ่าน ของเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมก็เล่นมาได้สัก 2-3 วันแล้วล่ะ แล้วเพิ่งมาแคสเกม อะไรวะ ซื้อ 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 รูปภาพจัดงานศพนะฮะ ป๊อปคอร์น โอเค เราไว้เผาป๊อปคอร์นหลังจากเผาอันนี้เสร็จ นะฮะ มีเสียงรบกวนนิดหน่อยขออภัยฮะ เราจะ
คล้ายๆรถตำรวจ
ลนตูด พบคน
คล้ายๆรถตำรวจ รถมันแค่ปีเดียว
เอาเถอะได้กินอบคนแล้ว อ้าวเฮ้ยเราความไหม้ไม่ ป๊อปคอร์นไหม้ no จะกินอยู่พอดีเลย
มีบาง
เผา ไหนๆก็ไม่ได้กินแล้วเผา สี
200,000 ของมันไอ้ที่600,000
ยังเหลืออยู่ เผา จะ
ไม่คุยก็เลยพรุ่งนี้ก็เลย อยู่ตรงนี้เอง
แมงมุมก็เผา ฆ่าสัตว์
ไอ้เนี่ย แจ้งวัฒนะเนี่ยแหละแจ้งวัฒนะ
ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันไม่ดีนะครับก็จะฆ่า
บอกโอเค9 โมงนะ9ก็เลยนะ
ซื้อแม่เหล็กก็ซื้ออะไรเนี่ย
ชื่อเล็ก ที่รถมาดู
เอาอีกครั้ง
แล้วก็ผมประกันให้1 ปีอะไรเนี่ยก็ โอ้ เลยเอ๊ะเฮ้ยมันก็เข้าท่าแต่เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วนี่ก็ถือว่า
สรีโปเอลโอ
ก็โอเคเราทำงานเดี๋ยวฟัง
เอาเฮ้ยเหลือ1 บาทเลยอี
ก็ เนี่ยไปทำแล้วมันก็วิ่งกิโล
นี่ก็คือนาฬิกา ค้างแป๊บหนึ่งนะฮะตอนนี้ใช้คอมกากมาก
แพ้เลย
คอมกาก
พี่เล็กก็มาดูชื่อเดียวกันก็เลยเรียกพี่เล็กเล็กกับพี่ เลยบอกเอามาดู
เฮ้ยเจ้า
โอเคใช้ทำงาน
แม่เหล็ก เฮ้ยนี่อะไรอะ
ปี2 ปีใช้ไปตลอดนี่ยังได้เลยพูดถึงกระบะคันนี้ใช่ไหม
ทำไม มันคนนั่งหลับ นี่คือคนนั่งหลับนะฮะเราก็ให้หลับเข้าไปนะฮะแล้วเราก็จะเผาเขา
อีซูซุ
เอ้ยไอ้จ่า
500,000
โอ
แล้วก็ราคามัน
้
ไม่รู้
เป็นไงฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกพรุ่งนี้เลยพรุ่งนี้ 9 โมง
เผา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  เอ้ยผ่านเงินไม่เงินอย่า จะ
ผ่านที่3 วันเอง ไม่ใช่
อ๋อเงิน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 
มัน
จะ
ปีเนี่ยรถปี
เงินเงินกู
14 แล้ว
ไม่
ก็นั่งของวันก่อนนั่งของ
ไม่เงินเงินเงินมาเอานาฬิกาเอาเงินออกมา เอาเงินออกมาบอกให้เอาเงินออกมาจ้ะ
น่าจะตัวเดียว
เฮ้ยจดหมาย
คือบอก
จดหมายบอกว่าอะไรก็ไม่รู้นะบลาบลาบลา
ของตำรวจเลย นี่จะเอา
เอาเผาไป
เนี่ยมันยังเก็บขึ้นอยู่ อย่างเนี้ยฟรีดาวบวกฟรี
บลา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 
มีแบบเกียร์ธรรมดา
รูปภาพเผาฉันไม่อยากได้รูปภาพแก ไหนมีอะไรให้ซื้ออีกเอ้ยต้นไม้ อ่ะอันนี้อะไรทอด
ช่วย เป็น
อันนี้ก็คือ wooden bicycle นะฮะ60 นาที1 นาทีนะฮะเพื่อการรอนะฮะ
อย่างเงี้ย
1 นาทีเพื่อการรอนะฮะเราก็จะอาจจะดัง ไหนอันนี้มันมีไว้ทำอะไร นั่นนี่ครับเราวางกองไม้ไว้อาจจะ กองไม้โอเค จักรยานไว้ตรงนี้ มันจุดตรงไหนอะถึงจะอันนี้ก็แล้วกันตรง ไฟลนก้อนนะไฟลนก้อน ไฟลนก้อน no ไฟลนก้อน no เผา เผาเผาเผา เผาเผาผานให้หมดผาน มืออะไรก็ซื้อก็ต้องผ่านอาจารย์ถ้าเราซื้อหมดแล้วก็ ต้องทำ objective ใช่ไหม Everyone มีเสียงจุ๊บมาด้วยเมื่อกี้นี้ฉันไม่อยากจุ๊บไม่เอาไปทิ้งกองไฟ อ๋อนี่เอ้ยโจซาถอยเพน ซื้อให้หมด มันเป็นเกมล้างผลาญ ผลาญได้แม้กระทั่งตุ๊กตา เอาได้แม้กระทั่งตุ๊กตาโอเคเสร็จแล้ว เฮ้ย ทิ้งลงกองไฟ ฮะอียายอะเราไม่ได้เป็นยาย เฮ้ยนั่นมันกระทะเอ้ย no ไม่หิ่งห้อย อ่ะ ส่งไม่เสร็จ เฮ้ยนี่มันยายแมงมุม เอ้ยเมื่อกี้เราข้ามอะไรไปปะ เอ้ยนี่มันอะไรอะไข่แมงมุมปะเนี่ย อ๋อไข่แมงมุมเกลียดแมงมุม เฮ้ยอันนี้อะไร เฮ้ยรถสตาร์ทเองเอ้ยรถสตาร์ทเองนู่ อุ้ย ระเบิด เอ้ย เฮ้ยไม่เสร็จ จะส่งอะไรมานักหนานะ มันต้องการ เนี่ยมันต้องการนี้ใช่ป่าวะน่าจะใช่ เว้ยแหลกแหลกแหลก อันนี้อะไรเนี่ยธนาคารเนาะ จะมีเงินให้ เอ้ยอย่าเพิ่งส่งไปเผา นี่มั้งเออใช่ด้วยเอ้ย ส่งเสร็จแล้วเย้ อะไรวะ ไปลงไป ไม่อยากได้ตืด ทำไมไม่เก็บไปดีวะ จะต่อภาค2ไหมเนี่ย โอ้นี่ได้อีกหลายสมุดนะครับ ลองคอมโบได้ถึง3อัน เฮ้ยยังมีกองไฟอาจารย์ เขาบอกว่าอยากได้แผน ครับ เฮ้ย เดี๋ยว อาจารย์เฮ้ย เบเบอร์ฮาร์ดอาจารย์ ไม่ฉันไม่อยากได้เอ้ยเดี๋ยวลองเผาดูดิมันเป็นสุ่มปะเครื่องสุ่มหรือว่าธนาคารวะ เกมเก่าเขาพยายามสืบสานเกมเก่าเอ้ยเงินขอบใจมาก ไป จะไม่ได้ผลแล้วไป ทุบ มันบอกว่าได้ต้องได้ อันนี้กับจักรยาน ใช่ป่าวะ เอ้ยดับไฟก่อนดิ ดับไฟก่อนดับไฟก่อน จักรยานตัวแป๊บ อาจจะอะ ขี่ เอา นี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์
แพ้ก็เปิดแอร์ข้างนี้ดีกว่า แล้วนี่ทำไมแม่ถ่ายแล้วมันมีแต่ไขมันไหลออกมาเต็มเลย แม่กินอะไรกับเมื่อเช้าแม่ยังเย็นอยู่
เย้ใช่ด้วย ต่อไป ฮะใครโทรมา รู้สึกว่ามันให้ รู้สึกว่ามันทำให้ต้องใช้ไอ้นี่หนึ่งนะฮะ
เออเล็กใช่ไหม เออสีเล็กนะตอนนี้เอ๊ะมันมีตัว
เฮ้ยทำคลิปกูเฟลหมดเลย
7
โอเคฮะเมื่อกี้หลังจากตัดไปนะครับก็
778เนี่ยนะ ราคา 7
มีคนไม่ประสงค์เข้ามานะฮะคือคุณ
แล้วตัวนี้มันก็ต้องดีกว่าสิ
VJ Channel เองนะฮะ คือประสงค์ไม่ได้เข้ามานะฮะ
เออ
งั้นเราก็พังนี้ก็ เอ้ยอย่าเพิ่งดิ
เอ อมันไม่จำเป็นต้อง25ก็ได้ก็ถ้าเป็นมันก็
จบคลิปเร็วไปถึงไหนวะ
daylight เหมือนกันแล้วตัวนี้มันก็
มอไน
ยิงน้อยเหมือนกันใช่ไหม
มอไนคืออะไรวะมอไน
ไม่
someone อีก
มันอยู่ที่เดียวกันเลยใช่ไหม
คือ
อยู่ที่
เฮ้ย
อยู่ที่ข้างข้างแมคโครใช่ไหม
นี่เปล่าต้องนี่เปล่า
นะอ๋ออยู่ที่นั่นเลยใช่ไหมเออเออ เออแล้วตัวนี้ถ้าลดลงมาก็จะน่าสนใจอยู่ไอ้วีคอสเนี่ย
จริงมาเนี่ย ใช่มาเนี่ย เอ้ยใช่ด้วย
นะโอเคดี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 พรุ่งนี้9 โมงเข้าไป
ได้อีกแบล
โอเค
ต่อไปก็ สวัส สวัส เอก
เนี่ย ตัวนี้จอดอยู่สองตัว ตัวที่ว่าเนี่ยสีส้มเนี่ย เห็นไหม
มอไน
ไอ้ ตัวนี้ก็
ขยายขยายดูได้
เออเนี่ยนี่ไอ้นี่785ตีดาวเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวบอกคุยกันได้เดี๋ยวนี่สีส้ม
มอไน
เนี่ยที่
ฮะ อยากได้มอ
ป้ายที่ว่า
มอไนมอไน
เอามันราคาพวกนี้มันแต่งหมดแล้วมันไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนี่ยทั้งไฟเฟยเนี่ยจะมีครบหมด ไอ้นี่มันติดไว้เฉยนะไอ้นี่มันไม่ใช่ลายอย่างนี้นะ ไอ้วีคอสที่ว่าข้างๆเนี่ย อันนี้มันลอกออกได้นะมันไม่ใช่ติดไว้อย่างนี้นะ
สีดำไหน
สีดำ
ก็เหมือนกัน
สีดำคล้ายๆกันแต่ว่ามันจะเก่ากว่านี้เก่ากว่านี้ปีหนึ่งเก่ากว่านี้รุ่นหนึ่ง
ใช้ได้ไหมวะ
ไอ้65เดี๋ยวมันไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วพ่อแต่ว่า พ่อถ่ายอยู่ในนี้
อ่ะไม่ใช่
ถ้ามันดี
เอ้ยเหลืออีกนิดเดียวจะปลดล็อกแล้ว Spiding Time คืออะไร
5
อ๋อ Spiding Time นี่นาฬิกา Time
ต้องการเยอะนะเราต้อง
พรุ่งนี้
ไม่ล่ะ
ก็นั่นแหละ
ของรายเดือนนะมันเกิดไหว
ปล่อยรายเดือน
เฮ้ยสมมติเอ็กเครดิตการ์ด
ไม่เกิน10,000ถ้า10,000นี่ก็โอเคเต็มที่ก็จะดี ก็น่าจะอยู่ที่นั่น
อ๋อไข่แมงมุม
นะ
ไข่แมงมุม
อะไรนะ
กับ
เงินที่มันน่าจะ
นี่บัตรเครดิต
ยอดไอ้เนี่ย
แน่นอน หลอกไข่แมงมุมเนี่ย แน่นอนใช่ไหม นะอ้าวไม่ใช่ ตืด มันก็นี่ซัมบันเอฟเครดิตการ์ด คอมโบกับอะไร คอมโบกับธนาคารเปล่า ใช่เปล่า คอมโบธนาคารหรือเปล่าวะ อ๋อเมื่อไรจะโหลดเสร็จฮะ เฮ้ยไฟดับอ๋อ ทำลายทำลายทำลาย ทำลายทำลาย ทำได้ก็บอกว่าทำลายไงอ่ะ อุ้ยโทษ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 โอ้โห no โอ้ no บัตรเครดิตต้องคู่กับธนาคารจริงเหรอวะ <sighs> ธนาคาร เฮ้ยใช่ด้วย เย้ ปลดล็อกได้ยัง ได้แน่เลย นั่นไง นั่นไง อ้าวแล้วทำไงทีเนี้ย ทีวี บวกกับฐานบวกกับพิกเจอร์ สามนี่เหรอ ลุงส่งอะไรมาครับลุง เฮ้ยเอาจดหมายไปอุจจะอะ ซื้อใหม่เลย เฮ้ยต้องให้ได้75คน ต้องการ75คน อันนี้แล้วกันอ่ะ เผาแมวแล้วกัน ไม่มีอะไรจะเผาแมว โอเคเรียบร้อยแล้วเผา เฮ้ย โอ้ได้เงินเยอะ เย้ซื้อได้แล้ว เย้ เย้ โอเคครับ โอเคครับ ติด เอาไว้ part หน้านะฮะ เราจะมาต่อกันนะครับ โอเคครับสำหรับแค่นี้ สวัสดีครับ